สวัสดีค่ะ พบกับคำเงินฟาร์ม Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะขายลูกหมูขุนออกเนาะ หมูขุนชุดนี้อายุ สี่ สัปดาห์ค่ะ จะขนออกไปให้ลูกค้าด้านนอกฟาร์มนะคะ เราจะไม่ให้มารับหน้าฟาร์มนะคะ สำหรับลูกค้าที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวเองค่ะ ลูกหมูก็อยากขายนะคะ เงินก็อยากได้ด้วย แต่ก็กลัวโรคนะคะ ก็ต้องทำวิธีนี้ละค่ะ <laughs> ลูกหมูขุนที่ขายออกอายุ สี่ สัปดาห์นะคะ เราลงวัคซีน ไมโครพลาสมาให้นะ แล้วก็ อหิวานะคะ ลงได้แค่สองตัวเนาะ เพราะว่าแค่อายุแค่สี่สัปดาห์เอง ที่เหลือก็ไปลงเอานะคะ พิษสุนัขบ้าเทียม หรือวัคซีนอื่นๆเนาะ นี่ ลูกหมูกินอาหารเป็นทุกตัวค่ะ ถ้ากินอาหารแบบของเรานะ เพราะว่าเอาไปแล้วก็เอาไปเปลี่ยนเป็นอาหารอย่างอื่นเลยมันอาจจะไม่กินเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสักหน่อยมันก็กินค่ะ กินเก่งค่ะ นี่ ราคาขายออกสี่สัปดาห์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ขาดตัว ไม่มีขึ้นมีลงนะคะ เราขายราคานี้มาตลอดเลย ก็ยังขายราคาเดิมนะ ช่วงนี้จะมีลูกหมูขุนขายทุกเดือนค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบช่วงๆ ต้องโทรมาจองไว้ก่อนนะคะ เดือนกรกฎาก็จะมีขายออกประมาณ สามสิบ ตัวค่ะ ถ้าใครสนใจสั่งจองได้เลยเนาะ เดือนนี้ขายออกที่ขายออกมันมี สิบห้า ตัวเองค่ะ ที่เหลือจากคอกของเราแล้วเนาะ เพราะว่าคอกของเดือนมิถุนาลงขุนครบหมดแล้วนะคะ ขายออกได้เพียงแค่ สิบห้า ตัวนะ แต่เดือนกรกฎาหมูมันคลอดเยอะนะคะ เดือนนี้เราจะขายนับแล้วก็คงขายออกได้ สามสิบ ตัว ถ้าใครสนใจ สั่งจองได้เนาะ เดี๋ยวให้จองเลยช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะติด เรื่องที่ว่าไม่มีใบขนย้ายนะคะ ช่วงนี้ ก็ขอคนพื้นที่ใกล้เนาะ ไม่เป็นโรคนะคะ <laughs> นี่ นี่เห็นไหมเราออกมาตรงถนนใหญ่นะคะ ไม่ไกลนะ แล้วก็ไปอีกซอยหนึ่ง ซอยทางเข้าบ้านคำภูเงินนะคะ นี่ ลูกหมูเราก็จะคัดไซส์เท่าๆกันให้ค่ะ ที่ฉีดสเปรย์ม่วงมันยุงกัดนะ <laughs> ช่วงนี้ยุงเยอะค่ะ นี่แต่ไม่เป็นไรนะ เวลาเอาไปถึงแล้วควรอนุบาลก่อนนะคะ หมายถึงว่าหาพื้นที่แห้งกกไฟอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยเนาะ สำหรับลูกหมู เพราะว่าบางคนเอาไปแล้วเอาไปลงเลย แล้วทีนี้มันไม่มีแบบที่นอนอ่ะ ต้องหาที่อุ่นๆให้มันนะคะ ลมไม่โกกนะ วันแรกที่เอาลงอาหารหรือน้ำควรผสมวิตามินหรือยาป้องกันท้องเสียด้วยนะคะ เผื่อๆเนาะแต่ว่าเราฉีดยาป้องกันท้องเสียให้แล้วแหละ เราฉีดไปเมื่อวานนะคะ ก่อนที่จะเอามาส่งนี่รถที่มารับลูกหมูนะคะรถลูกค้าของเรา ช่วงนี้ถ้าใครซื้อลูกหมูเข้าก็เช็คดูต้นทางดีๆนะคะ ว่ามาจากฟาร์มไหน เชื่อถือได้ไหม มีโรคหรือเปล่า ส่วนของเรายังไม่เป็นโรคนะคะ ยังปลอดภัยอยู่นะ ถ้าเกิดโรคจริงๆ เราคงจะแจ้งแล้วนะคะ ไม่มีการปกปิดอย่างแน่นอนรับประกันนะ อันนี้ว่าลูกหมูเราไม่เป็นโรคนะคะ นี่ ขอขอบคุณลูกค้ามาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ วันนี้มีสองเจ้านะที่จะมารับ อันนี้เราถ่ายไว้แค่ลูกค้าท่านเดียวนะคะ นี่ นี่เลยสิบตัว ขอบคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แบบโชว์ให้ดูเฉยๆว่าช่วงนี้เราต้องแบบขนลูกหมูออกมาส่งข้างนอกนะคะ ไม่ได้รับหน้าฟาร์มแล้วนะ ช่วงนี้ต้อง save ตัวเองค่ะ แล้วก็ save ลูกค้าด้วยนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องคำภูเงินฟาร์ม Channel บนช่อง YouTube และคำภูเงินฟาร์มเพจบน Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ